เมื่อวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 3 วันที่ผ่านมา ทักษิณชินวัตรกับดร.ศุภวุฒิสายเชื้อดร.ศุภวุฒินี่เป็นอดีตกรรมการผู้จัดการหรือว่าเป็นผู้บริหารระดับอาวุโสของบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ภัทรธนกิจมาก่อนนะฮะและสัญชัยเตียวประเสริฐกุลสัญชัยเตียวประเสริฐกุลนั้นเป็นคนที่เคยทำงานทักษิณตั้งแต่ปี 2538 เริ่มงานจากเป็นที่ IBC Cable TV แห่งแรกแล้วตอนหลังก็ย้ายมาสู่ชินวัตร Directory แล้วมาดูเรื่องงานการตลาดให้ AIS แล้วจบลงด้วยการเข้าไปบริหาร ITV ถ้าท่านผู้ชมจำได้ก็คือสรุปง่ายๆว่าทั้งศุภวุฒิและทั้งสัญชัยนั้นก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับคุณทักษิณชินวัตรมากทั้ง3คนนี้ได้ออกรายการ Care Talk Cool Care ก็คือหัวข้อจุดสิ้นสุดรัฐบาลตู่พลิกเกมสู้ของแพงในแอปพลิเคชัน Clubhouse ที่น่าสนใจตอนหนึ่งคือมีคนถามถึงลูกน้องเก่าของนายทักษิณที่ชื่อแรมโบ้หรือนายเสกสกุลอัฏฐาวงศ์ที่ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อไปตั้งพรรคใหม่ในชื่อรวมไทยสร้างชาติเพื่อเป็นฐานการเมืองรองรับการเป็นนายกในสมัยหน้าของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามีคนถามว่าพี่โทนี่คิดยังไงโทนี่วุฒซัมหรือว่าที่ผมเรียกว่าโทนี่ลนซัมก็ตอบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำตัวเหมือนพญาหงส์ไม่กล้าลงหนองเล็กปล่อยให้กิ้งกือไส้เดือนแบบแรมโบ้เลื้อยไปตั้งพรรคใหม่แรมโบ้ตัวเบลอเลยนะฮะในสายตาทักษิณเป็นกิ้งกือไส้เดือนไปซะละมีแต่คำว่าสร้างโน่นสร้างนี่ถามหน่อยเถอะพวกคุณทำชาติพังแล้วใช่ไหมถึงต้องมาสร้างเนี่ยแล้วก็มีคนถามเรื่องแรมโบ้ว่าทำไมแต่ก่อนรักทักษิณแล้วตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งรัฐบาลโทนี่ลนซัมบอกว่าผมไม่ได้พูดถึงนะแต่เดี๋ยวจะเล่าเรื่องสนุกให้ฟังแล้วโทนี่ลนซัมก็เลยบอกว่าเมื่อก่อนนี้ผมกับโอ๊กเลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันสองล่า50ตัวโอ้โหเลี้ยงเยอะมากนะปรากฏว่าทุกตัวเราไปเล่นก็ไม่มีปัญหาแต่มีตัวหนึ่งชื่อแม็กมันชอบมากัดเจ้าของตลอดปรากฏว่าผมมีคนให้อาหารหมาคนหนึ่งแม็กซ์มันชอบมากมาเลียตีนประจบเขาประจบเป็นพิเศษเพราะกลัวไม่ได้กินแต่ตอนหลังผมเปลี่ยนคนให้อาหารพอมีคนให้อาหารหมาใหม่คนใหม่มันก็มาเลียตีนเขาอีกประจบเขาอีกเพราะอยากกินประจบหมดแต่กลับชอบมาแว้งกัดเจ้าของที่เล่าให้ฟังเพื่อจะบอกว่าเราเลี้ยงมาทุกตัวแต่ไม่ใช่ทุกตัวจะรักเจ้าของท่านผู้ชมครับก็เข้าใจดีนะท่านผู้ชมก็อย่างน้อยที่สุดก็แรมโบ้เสกสกลนี่ก็เป็นหนอนเป็นแมลงเป็นกิ้งกือในสถานภาพหนึ่งแล้วก็เป็นหมาที่ชอบแว้งกัดเจ้าของอีก สถานภาพหนึ่งแต่ในข้อเท็จจริงแล้วคนที่ฟังทั่วไปอาจจะคิดว่าเออจริงนะแรมโบ้เสกสกลแต่ก่อนอยู่กับทักษิณเป็นแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงจู่ๆก็กลายมาอยู่ข้างทหารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอเข้ามาอยู่พรรคพลังประชารัฐก็แตกตัวออกมาสร้างพรรคใหม่รวมไทยสร้างชาติคือเดี๋ยวจะอยู่ฝั่งนี้ไปทีฝั่งโน้นไปทีเป็นลูกน้องที่ไม่จงรักภักดีท่านผู้ชมครับถ้าคิดเพียงแค่นี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการตอบโต้ นะฮะด้วยวาทกรรมที่ฟังแล้วแรมโบ้เสกสกลก็คงจะแสบๆคันๆแต่ถ้าคิดลึกลงไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับอ่านความระหว่างบรรทัดเนี่ยทำให้ผมยืนยันในข้อคิดผมมาตั้งนานแล้วว่าสำหรับทักษิณแล้วเนี่ยพิสูจน์ได้จากการซึ่งจนทุกวันนี้เนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยทักษิณคือเจ้าของพรรคเพื่อไทยไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากชื่อพรรคไทยรักไทยมาเป็นพรรคพลังประชาชนมาเป็นพรรคเพื่อไทยแต่ในที่สุดแล้วคนที่สั่งงานทุกอย่างอยู่เบื้องหลังทุกอย่างก็คือทักษิณมีคนที่สนิทกับทักษิณชินวัตรมากเคยพูดให้ผมฟังว่าทักษิณเนี่ยไม่อยากเล่นการเมืองละอยากกลับบ้านอะไรก็ไม่สนใจอยากมาเลี้ยงหลานอยู่กับหลานตามภาษาคนอายุมากแล้วทักษิณอายุน้อยกว่าผม2 ปีปีนี้ก็น่าจะ73ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกน่าเห็นใจนะแล้วคนที่คุยกับผมอย่างสนิทสนมก็ถามว่ามีทางไหนไหมที่ทักษิณจะกลับมาได้ทักษิณอยากกลับบ้านมากผมก็บอกเหมือนกันว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าวิธีกลับบ้านของทักษิณควรจะกลับยังไงซึ่งก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมจะพูดกับท่านผู้ชมในอาทิตย์2อาทิตย์ข้างหน้านี้ว่าทักษิณควรจะกลับบ้านยังไงผมมีทางออกให้ละแต่ประเด็นที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือว่าผมไม่เชื่อแล้วครับว่าทักษิณเนี่ยต้องการจะกลับมาแล้วก็อยู่กับหลานไม่สนใจเรื่องอะไรทั้งสิ้นนี่เป็นสิ่งที่ทักษิณพูดมาตลอดว่าไม่เคยสนใจการเมืองจะถอนตัวโน่นนี่นั่นแต่ในที่สุดแล้วรูปทรงที่ทักษิณทำอยู่เนี่ยก็คือความเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยความเป็นเจ้าของพรรคพลังประชาชนสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีก็เพราะทักษิณให้เป็นสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็เพราะว่าทักษิณให้เป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็เพราะทักษิณให้เป็นสมพงษ์อมรวิวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เพราะทักษิณให้เป็นนายแพทย์ชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยก็เพราะทักษิณให้เป็นเพราะฉะนั้นทักษิณเล่นการเมืองมาตลอดไม่ได้หยุดไม่ได้ยั้งเลยแม้แต่นิดเดียวและพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคของครอบครัวชินวัตรเหมือนกับพรรคเพื่อไทยฝูงสสก็คือหมาฝูงหนึ่งที่ทักษิณเลี้ยงไว้ที่บ้านจันทร์สองล่าเช่นกันอ๋อแน่ที่นอนที่สุดก็จะต้องมีคนอย่างเสกสกลแรมโบ้ซึ่งเป็นหมาชอบเลียเท้าของคนเลียตีนของคนที่เอาอาหารให้นัยยะก็คือว่าทักษิณอาจจะไม่ได้เอาเงินเอาทองให้แรมโบ้แรมโบ้ก็เลยต้องมาหาคนที่เอาเงินเอาทองให้เอาละไม่เป็นไรนั่นคืออุปมาไมยที่ทักษิณต้องการจะตอบโต้เสกสกลอัฏฐาวงศ์แต่ที่สำคัญที่สุดเมื่อผมมาดูย้อนหลังแล้วเนี่ยผมเจอคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ลาออกจากพรรคเพื่อไทยอาจารย์โภคินพลกุลที่ลาออกจากพรรคเพื่อไทยวัฒนาเมืองสุขที่ลาออกจากพรรคเพื่อไทยมานั่งสนทนาธรรมกับผมหลายเรื่องสรุปทั้ง3คนบอกว่าเขาทนอยู่พรรคเพื่อไทยต่อไม่ไหวเพราะว่าไม่มีอิสระในความคิดเลยทุกอย่างจะต้องฟังคำพูดของทักษิณชินวัตรถ้าทักษิณจะเอาอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ทักษิณบอกว่าเอาหญิงหน่อยมีตำแหน่งนี้ก็มีไปทักษิณบอกเอาเฉลิมอยู่บำรุงมาแทนคือพูดง่ายๆว่าเป็นพรรคของทักษิณชินวัตรไม่ใช่พรรคการเมืองไม่ใช่พรรคฝ่ายค้านขึ้นอยู่กับบทบาทที่ทักษิณอยากให้พรรคนี้เล่นในบทบาทไหนก็เลยทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าการเมืองเมืองไทยเนี่ยจริงๆมันอยู่มีแค่นี้จริงๆท่านผู้ชมที่เป็นแฟนทักษิณต้องพยายามตั้งใจฟังนิดนึงอย่าโกรธผมผมเอาความจริงมาพูดแต่เมื่อดูทักษิณซึ่งเป็นเจ้าของพรรคผมอดไม่ได้ที่มาเปรียบเทียบกับกลุ่ม3ป.ประยุทธ์อนุพงศ์ประวิตรซึ่งก็เป็นพี่น้อง3ป.ก็เป็นเจ้าของการเมืองนะวันนี้ก็คือว่าเป็นเจ้าของพรรคพลังประชารัฐจะยังไงก็ตามความแตกแยกระหว่างธรรมนัสกับประยุทธ์มันก็เหมือนกับความแตกแยกของ พรรคอื่นๆที่มันมีอยู่แต่ทั้ง3ป.ก็เป็นเจ้าของทางการเมืองณวันนี้เหมือนกับทักษิณชินวัตรก็เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยในวันนั้นตลอดจนถึงวันนี้ส่วน3ป.เป็นเจ้าของพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลในเมื่อวานนี้และตั้งใจจะเป็นต่อไปอีกหลายๆปีจนกระทั่งถึงปี 2568 ต่างกันตรงไหนระหว่าง3ป.กับทักษิณไม่ต่างกันเลยไม่ต่างเพราะว่าล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวต้องการจะยึดอำนาจมาต้องการต่อยอดอำนาจทุกอย่างทักษิณต้องการกลับมาแล้วก็ครองอำนาจต่อเหมือนเดิมอาจจะผ่านนอมินีอีกหลายคนในขณะที่ยังกลับมาบ้านไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วทักษิณชินวัตรกับกลุ่ม3ป.สำหรับผมแล้วไม่ต่างอะไรกันไม่ต่างอะไรกันเลยไม่ใช่ว่าผมมาวิพากษ์วิจารณ์ทักษิณแล้วผมมาเชียร์3ป.ไม่ใช่พฤติกรรมเหมือนกันหมดประเทศนี้เป็นของกู3คนนายกคุมสตง.ลุงป้อมคุมปปช.บิ๊กป๊อกคุมมหาดไทยการเลือกตั้งแล้วก็การเมืองส่วนท้องถิ่นมันจะต่างอะไรกันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยก็อาจจะเป็นอย่างที่ทักษิณว่าก็ได้ว่าคนอย่างเสกสกลอัฏฐาวงศ์ก็คือกิ้งกือไส้เดือนที่ปล่อยให้ไปตั้งพรรคเล็กๆขึ้นมาเพื่อชูพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าคนอย่างเสกสกลก็ไม่ใช่คนที่ทักษิณจะไปด้อยค่าเขาให้เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเป็นกิ้งกือเป็นไส้เดือนเป็นหมาที่ชอบกัดเจ้าของไม่ใช่ก็ปรากฏว่าวันที่15กุมภาพันธ์เสกสกลก็สวนหมัดกลับบอกว่าตัวเองนั้นอาจจะเป็นหมาที่กัดเจ้าของแต่เพราะว่าตัวเองนั้นฉลาดเป็นหมาฉลาดเมื่อเจ้าของชั่วก็ต้องกัดคนชั่วแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องราวต่างๆอีกเยอะแยะไปหมดท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยผมต้องตำหนิทักษิณชินวัตรที่ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ท่านผู้ชมครับคนเราถ้าเป็นถึงระดับผู้ใหญ่อย่างขนาดทักษิณชินวัตรนั้นไม่สมควรจะมาทะเลาะกับเด็กถึงจะมีคนมาตั้งคำถามถามว่าเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้นั้นเป็นคนยังไงดีที่สุดที่ทักษิณจะตอบได้คือว่าผมไม่ขอพูดถึงเขาดีกว่าแต่เมื่อมาพูดเช่นนี้แล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาเยอะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้อดคิดไม่ได้และทำให้มองอุปมาไม่ได้อดคิดไม่ได้คือว่าเอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้เนี่ยเป็นคนเอาทักษิณเข้ามาเล่นการเมืองที่พรรคพลังธรรมเมื่อ 2538 แล้วตอนหลังเนี่ยเสกสกลก็ไปอยู่กับทักษิณพรรคไทยรักไทยความที่ขยันขันแข็งแล้วทำงานรับใช้ทักษิณเจ้าของหมาอย่างเต็มที่ก็เลยได้รางวัลในการลงพื้นที่สสเขตที่โคราชได้ตำแหน่งสสมาพอมีการเลือกตั้งอีกครั้งแทนที่จะให้เสกสกลเป็นอีกครั้งหนึ่งกลับเอาพื้นที่นั้นไปขายต่อให้คนอื่นครับและเอาชื่อเสกสกลนั้นไปเอาไว้ในบัญชีรายชื่ออันดับ 73นะผู้ชมอันนี้ต้องถือว่าเสกสกลเขาเป็นคนเอาทักษิณเข้ามาเล่นการเมืองไม่ใช่ทักษิณมีบุญคุณกับเสกสกลและถ้าผมจำไม่ผิดในช่วงที่การเมืองยังร้อนแรงและรุนแรงอยู่เสกสกลที่ขึ้นเวทีเสื้อแดงนั้นขึ้นเพื่อช่วยทักษิณไปดูนะฮะคลิปเก่าๆเสกสกลออกมาชนให้ทักษิณเต็มตัวแล้วจะบอกว่าเสกสกลมากัดทักษิณได้ยังไงก็ในเมื่อคุณไปอยู่ถึงต่างประเทศคุณทอดทิ้งคนที่เคยร่วมรบกับคุณแล้วรบให้กูคุณทิ้งเขาไปเลยจะเอ่ยชื่อก็ได้จตุพรพรหมพันธ์ไง รวมทั้งพวกเสื้อแดงหลายๆเสื้อแดงที่สู้เพื่อคุณแล้วก็ติดคุกติดตารางไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยคุณจะช่วยเหลือก็เฉพาะคนบางคนที่มีประโยชน์จากคุณที่หนีไปอยู่ต่างประเทศบางคนยังกินเงินเดือนคุณอยู่แต่เสกสกลไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยเพราะฉะนั้นธรรมชาติของมนุษย์ท่านผู้ชมก็ต้องหาทางรอดเอาตัวรอดให้ได้ที่ผมเป็นห่วงนะฮะท่านผู้ชมครับและผมเป็นห่วงพรรคนักการเมืองพรรคเพื่อไทยขอประทานโทษด้วยอย่าโกรธผมก็เพราะว่าคุณทักษิณก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของคอกหมาผมก็เลยถามว่าสสพรรคเพื่อไทยทุกคนเนี่ยเป็นหมาอยู่ในคอกทักษิณหรือเปล่าโดยที่เจ้าของคอกชื่อทักษิณอย่างที่ผมบอกว่าทักษิณชินวัตรนั้นเกี่ยวข้องกับทุกเรื่องในการเมืองเมืองไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเกี่ยวข้องกันหมดเลยสั่งการได้หมดทุกเรื่องจะเอาใครเป็นนายกก็เอาได้หมอชลน่านเนี่ยก็คืออาจจะเป็นถ้ามาในยะอ่านความระหว่างบรรทัดที่ทักษิณพูดถึงเสกสกลอาจจะเป็นหมาตัวหนึ่งในคอกเช่นกันผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ตั้งใจผมขอประทานโทษถ้าไปทำให้พวกท่านไม่สบายใจในเรื่องนี้แต่มันอดคิดไม่ได้เพราะว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยมีสิทธิ์ไหมที่จะตัดสินใจอะไรด้วยตัวพวกท่านกันเองโดยที่ไม่ต้องถามไปที่ทักษิณจู่ๆวันดีคืนดีทักษิณก็เอาลูกสาวตัวเองขึ้นมาเป็นประธานที่ปรึกษาของพรรคเพื่อไทยถ้าสมมุติว่ามันดีจริงแล้วมันฟังความเห็นจริงแล้วมันเป็นพรรคหลักจริงๆที่ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของแต่ประชาชนเป็นเจ้าของผมเชื่อว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คงไม่ลาออกหรอกโภคินพลกุลก็คงไม่ลาออกหรอกหรือคนอย่างเช่นวัฒนาเมืองสุขก็คงไม่ลาออกหรอกเพราะฉะนั้นแล้วจะมีคนอยู่อย่างคุณหญิงสุดารัตน์หรือหลายๆคนที่ออกมาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าพรรคนี้อยู่ที่ทักษิณอยู่ที่เจ๊แดงอยู่ที่คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรพวกนี้คือหมาคอยกินข้าวเองที่เอาข้าวมาป้อนตามนัยยะที่ทักษิณพูด